ผมราเชล กลับมาอีกครั้ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวที่ประทับใจ เรื่องราวความพิเศษของนพ ชีวิตของนพพลิกผันราวกับถูกพายุโหมกระหน่ำ ธุรกิจที่สร้างมากับมือล้มไม่เป็นท่า หุ้นส่วนหายหน้าหนีหนี้สิน ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังและความสิ้นหวัง นพขายทุกอย่างที่พอจะขายได้เพื่อใช้หนี้ก้อนโต บ้าน รถ ที่ดินผืนงามกลางเมืองถูกจำนองไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงที่ดินผืนเล็กๆ ในต่างจังหวัดที่แม่ยกให้ และความรู้สึกว่างเปล่าในหัวใจ ในวันที่ชีวิตมืดมนที่สุด มีชายชราคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขา ชายชราคนนั้นเป็นเพื่อนเก่าแก่ของพ่อ ยื่นมือที่เหี่ยวย่นให้เขาและมอบของขวัญชิ้นหนึ่ง ของขวัญนนั้นคือเมล็ดทุเรียนหนึ่งเมล็ด เมล็ดนี้เป็นทุเรียนก้านยาวพันธุ์ดีที่สุดที่พ่อฉันปลูกไว้เอง ชายชราบอก ลองปลูกดูสิ มันอาจจะเป็นแสงสว่างให้ชีวิตของแกได้ นพมองเมล็ดทุเรียนในมืออย่างเหม่อลอย มันเป็นเพียงเมล็ดเดียวที่เหลืออยู่ เมล็ดที่ดูเล็กจิ๋วแต่กลับหนักอึ้งด้วยความหวังที่ชายชราฝากไว้ นพเดินทางกลับไปยังที่ดินของแม่ ที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำวัยเด็กอันแสนสุข นพขุดหลุมเล็กๆ อย่างเบามือ บรรจงวางเมล็ดทุเรียนลงไปในดิน เขาเฝ้ารดน้ำดูแลมันทุกวันด้วยความหวังอันริบหรี่ วันแล้ววันเล่าผ่านไป นพเฝ้ารอคอยจนกระทั่งวันหนึ่ง หนออ่อนสีเขียวก็งอกขึ้นมา เหนือดวงตาของเขา จากเมล็ดเล็กๆ กลายเป็นต้นกล้าที่ค่อยๆ เติบโตขึ้นช้าๆ นพดูแลต้นทุเรียนต้นนี้อย่างดีที่สุด ราวกับมันคือชีวิตของเขาเอง คุยกับมันทุกวัน แบ่งปันเรื่องราวความทุกข์และความหวังให้มันฟัง นพเฝ้ารอคอยวันคืนอย่างอดทน ห้าปีผ่านไป ต้นทุเรียนต้นแรกออกดอก นพดีใจจนน้ำตาไหล เขาเฝ้าดูแล ให้ปุ๋ย ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งทุเรียนลูกแรกของสวนของนพสุกงอม นพปลิดทุเรียนลงมาอย่างเบามือ แล้วแกะมันอย่างบรรจง กลิ่นหอมของทุเรียนอบอวลไปทั่วบ้าน เนื้อสีเหลืองทองที่หวานมันชวนให้หวนรำลึกถึงวันที่เขาได้รับเมล็ดแห่งความหวังนั้น นพแบ่งทุเรียนให้เพื่อนบ้านกิน ทุกคนต่างชื่นชมในความอร่อยของมัน ข่าวลือเรื่องทุเรียนของนพแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว จากทุเรียนต้นแรก นพเริ่มขยายสวน เขาเก็บเมล็ดพันธุ์ดีๆ ไปเพาะปลูกเพิ่ม และค่อยๆ ขยับขยายพื้นที่ปลูกจนกลายเป็นสวนทุเรียนขนาดใหญ่ ต้นทุเรียนต้นแรกยังคงอยู่ตรงกลางสวน มันคือต้นแม่ ต้นที่เป็นจุดเริ่มต้นของความฝันของเขา นพไม่ได้เป็นแค่เกษตรกรธรรมดาอีกต่อไป เขากลายเป็นเจ้าของสวนทุเรียนที่ประสบความสำเร็จ แม้จะไม่ได้กลับไปร่ำรวยเหมือนเมื่อก่อน แต่เขากลับมีความสุขมากกว่าเดิมหลายเท่า ทุกครั้งที่เขามองดูสวนทุเรียนที่เขาสร้างมากับมือ หัวใจของเขาจะเต็มไปด้วยความภูมิใจและความสุข นพรู้ดีว่าเมล็ดแห่งความหวังนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เมล็ดทุเรียน แต่เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตใหม่ ที่ทำให้เขากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวที่น่าประทับใจครั้งหน้า สวัสดีครับ